ถอดเลย
มันไม่พ้น
ไม่เป็นไรครับ
พี่น้องถือป้ายดิพี่น้อง
เมื่อเช้าเอา เมื่อเช้าเอาขนมไปยัง
ครับ
แก้มขาว
เรารู้สึก
ฟ้า
<laughs>
มันเป็นคน
อย่าช้านะ นานแล้วค่ะ เฮงเฮงรวยดีเฮงรวยดี
อย่างนี้อย่างนี้ไหม
อ้าวน้องวาง
เอาดิ
ให้น้องทะเล
ครับ
ไม่ยิ้ม
แต่นี้แหละ แต่นี้แหละ แต่นี้
นี้นะ
อืม นอน Test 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 1 2 3 4 5 6
เตรียมตัวให้พรนะครับ สัพพีติโย วิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโลโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีขายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสะ พรสี่ประการคือนิจจังวุธาปจายโน อายุวันนะสุขะภละ จัตตารโอธรรมาวัฏันติ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ อายุวันโนสุขังพลังมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจแลภวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กรวดน้ำเลย อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
มารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
คุณลุงคุณป้าทั้งหลาย
คุณลุงคุณป้าทั้งหลาย
คุณน้าคุณอาทั้งหลาย
คุณน้าคุณอาทั้งหลาย
คุณพี่คุณน้องทั้งหลาย
คุณพี่คุณน้องทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
เพื่อนฝูงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เพื่อนฝูงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่ได้ให้อาหารข้าวน้ำและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ที่ได้ให้อาหารข้าวน้ำและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
และคณะสงฆ์วัดอ้อน้อย
และคณะสงฆ์วัดอ้อน้อย
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้แล้วด้วยดี
ได้อุทิศให้แล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
จงรุ่งเรืองเจร
จิงรุ่งเรืองเจริญ
ญ ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล
แด่ดวงพระวิญญาณ
แด่ดวงพระวิญญาณ
ของอดีตบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ของอดีตบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
และดวงพระวิญญาณ
และดวงพระวิญญาณ
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
และดวงวิญญาณ
และดวงวิญญาณ
แห่งวีระบุรุษ
แห่งวีรบุรุษ
วีระสตรี
วีรสตรี
ผู้เสียสละเลือดเนื้อชีวิต
ผู้เสียสละเลือดเนื้อชีวิต
ปกป้องแผ่นดิน
ปกป้องแผ่นดิน
และชีวิตหมู่สรรพสัตว์
และชีวิตหมู่สรรพสัตว์
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ขอจงทรงอนุโมทนา
ขอจงทรงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมอุทิศถวายแล้วด้วยด
ได้น้อมอุทิศถวายแล้วด้วยดี
ี ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
จงทรงรุ่งเรืองเจร
จิงทรงรุ่งเรืองเจริญ
ญ ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ขอผลบุญนี
ข้อผลบุญนี้
จงเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย
จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ขอผลบุญนี้จงเป็นตบะเดชะปรวะปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งโพธิสัทธา มุ่งมั่นปฏิบัติในโพธิธรรมจนรู้ถึงโพธิจิตและโพธิปัญญา ตรัสรู้ในพระโพธิญาณในอนาคตการด้วยเทอญ ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข ขอสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ หิริ
หิริโอ
โอต
ตัปปะสัมปันนา
ปะ
สุข
สุข
ธรรมะสมาหิตาสันโต
สัพ
สัพปุริสาโลเก เทวะธัมมา ติวุจจเร
ตั้งใจรับพรลูก ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ธรรมะรักษาลูก ไปหาข้าวกินไปรวมกันในศาลานี่กี่โมงนะ
8:40ครับ
อ้าวไปได้ละ จะเดินไปดูเต็นท์อาหารเขาหน่อย
ขอเชิญชวนร่วมทำอาหารแห้งส่งทหารชายแดน ในโครงการแทนคุณแผ่นดินจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา โดยมูลนิธิธรรมอิสระวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ และหลวงปู่พุทธอิสระ ณ วัดอ้อน้อยธรรมอิสระ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม หรือสามารถร่วมสมทบทุนในโครงการแทนคุณแผ่นดินได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 193-845-7642 ชื่อบัญชีมูลนิธิธรรมอิสระ 1